มาโอเค
กล่าวสวัสดีค่ะ ท่าน เอฟ ซี ท่านลูกค้าใจดีค่ะ วันนี้ช่างอรัญบังคับให้ ทำงานค่ะ แทนช่างอรัญไปทำอะไรมาคะ
อยู่เฉยๆ
ไปทำอะไรมา ไหนมาโชว์บาดแผล รอยประสบการณ์
บาดแผล เล็กๆน้อยๆอ๋อเอามีดมาลองคม
ไปทำอะไรมา ค่ะ โดนไปกี่เข็มคะ
ยี่สิบ
จิ๊บจิ๊บอ่ะเชิญนั่งค่ะ
จิ๊บจิ๊บ
เชิญนั่ง วันนี้ทำหน้าที่แทนช่างอรัญนะคะ ขาดตกบกพร่องอะไรขอประทานอภัยไว้หน้าที่นี้ไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่ถุงมือไม่ใช่ว่าเป็นมืออาชีพอะไรนะคะ กลัวมีดบาดมือค่ะเพราะเห็นช่างอรัญแล้วว่ามันคมจริงๆ <laughs> เล่มที่หนึ่งค่ะ นี่ โชว์ก่อน
ครับ เล่มที่หนึ่งนะครับวัสดุเป็น
ค่ะ
เหล็ก เอ็น หกเก้าห้า นะครับ
นี
เอ็นหกเก้าห้า
่
ใบยาวอยู่ที่ห้านิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า นิ้วสันหนาที่
ค่ะ
สี่ มิลนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเป็นลักษณะของทรงโบวี่ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท นะ
นะคะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ปิดท้ายด้วยเขาควายนะครับ
อ่าช้าๆหน่อยค่ะ ดิฉันมือใหม่ค่ะ จะป่วย จะป่วยเท่าไหร่คะ จะป่วยนานไหมเนี่ย
เดือนก็ประมาณขอเวลาลูกค้าประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะครับประมาณหนึ่งเดือนครึ่งอาจจะได้ทำ
คุณหมอว่าเท่าไหร่ เดือนครึ่งนะคะ แต่ว่ายังรับงานสั่งเรื่อยๆค่ะเดี๋ยวเราจะจัดคิวไว้ให้นะคะแต่ยังไม่ได้ทำ
อ่าสั่งมาได้ครับสั่งมาได้เรื่อยๆก็ก็จะ ทำอ่ารอคิวไว้ก่อนพอหายปุ๊บก็เริ่มทำได้ทันทีนะครับ
เออ เออ ช่างอรัญ
ครับ
ดิฉันเห็นช่างอรัญทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ
อ่า ทำอะไร ทำไม่เป็นทำไม่เป็นทำไม่เป็น
<laughs> เออเดี๋ยว ดิฉันทำไม่ได้
ทำไม่เป็น
อันนี้พร้อมซองนะคะ งาน หนึ่งพัน
หกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
พร้อมซองนะครับ
แล้วแล้วมีที่เหน็บให้นะคะ ผ่านไปหนึ่งเล่มค่ะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ เล่มที่สองค่ะ
เล่มที่สองครับ
เออ เดี๋ยวก่อนนะคะ จับอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
อ่ะ อ่ะอ่ะ
เล่มที่สองนะครับเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันนะครับ เหล็กใบเลื่อยวงเดือนเยอรมันใบยาวอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับใบกว้างอยู่ที่ สองจุดสาม ด้ามยาวอยู่ที่หกนิ้ว
เดี๋ยวดิฉันทำให้ค่ะ
ด้ามยาวที่หกนิ้วสันหนาที่ห้ามิลนะครับสันหนาที่ห้ามิล
รักเลย อ๋อได้ สักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับด้ามให้นะคะ
ครับ อันนี้เป็นงานลาเชเต้นะครับบุกลุย
ค่ะ
เต็มที่
อืม
อัดได้เต็มที่ครับ
อ๋อทรงลาเชเต้ใช่ไหมคะ
ครับเป็นทรงออกลาเชเต้หรือแคมป์คล้ายๆแคมป์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยดิฉัน
เล่มนี้จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ
ฟันไปเถอะใช่ไหมคะ
ครับผมด้ามเป็นไม้
เออ
ปุ่มประดูนะครับตรงกลางจะเป็นปุ่มประดูนะฮะหัวท้ายจะเป็นไม้
ค่ะ
มะลิดนะฮะมะลิดดำ
อ๋อ ดำดำนี่คือมะลิตรงกลางนี่คือปุ่มประดู่
อ่ามะลิดนะครับจะออกดำ ครับ
ค่ะ เป็นด้ามฟูแทง
ครับผมเป็นด้ามฟูแทง
ใช่ไหมคะ ค่ะ ด้ามประกบมานะคะ
อ่ารับประกันด้ามครับไม่มีหลุด
ถ้าบินหักแตกเปลี่ยนให้ใหม่
อ่าไม่ใช่ก็เปลี่ยนให้ใหม่คือซ่อมแซมให้ถ้าบินบินนี่คือไม่รู้บินในลักษณะของเอาไปฟันเหล็ก
นะคะ อืม
เอาไปฟันหินแต่ถ้าฟันไม้
อืม
ถ้าฟันไม้จริงอ่ะดูดูก็ออกอะบินหักแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเคลมให้เคลมให้
ผมเคลมให้ผมเคลมให้นะครับ
มีปัญหายังไงดูแลให้ อ่า พร้อมซองนะคะ
แต่ถ้าหักครึ่งเปลี่ยนเล่มใหม่
โหมันมันถ้าเออทำไมถึงบางทีมีดบางเล่มทำไมมันหัก
เอ่อการชุบครับอยู่ที่การชุบ
มันแข็งเกินใช่ไหมคะอ๋อคืนไฟไม่พออย่างเงี้ยเหรอคะค่ะ
แข็งเกินครับแข็งเกินแข็งพอครับ
สุดท้ายค่ะ เล่มที่สาม
เล่มที่สามครับเล่มนี้เป็นเหล็ก
ค่ะ
เค สามห้าสาม Steel นะครับ
มือสั่นค่ะมือสั่น
อย่าสั่นอย่าสั่น
มันหนักอ่ะ
เค สามห้าสาม Steel นะครับใบยาวอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับเป็นพี่ของ สิบจุดห้า เล่มที่แล้ว
อ๋อ มีแฝด
มีแฝดครับมีแฝดเล่มที่แล้วเป็น สิบจุดห้า อันนี้ สิบจุดแปด
งานวิ่งเลยนะคะ
ครับ ใบยาวที่
เป็นอันอันนี้เนี่ยตรงเนี้ยมีสันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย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 เขาเรียกอะไร
เป็นงานงาน hollow ครับ
อ่าอ่าอ่า
เป็นงานงาน hollow
อันนี้คม อันนี้สันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ
hollow บนล่างนะครับ
อันนี้ล่ะคะนี่ล่ะคะนี่ล่ะคะ
กาดเป็นสแตนเลส
ค่ะ
นะฮะกาดเป็นสแตนเลสนะครับ
ถ้า มันเก๋ตรงเนี้ยเขาเรียกทรงอะไรเนี่ย
หน้าหลัง ครับ บิ๊กแบร์
อ๋อ
นะฮะ
ใบยาว
ใบยาวที่ สิบจุดห้า ไอ้ สิบจุดแปด นะ
เออ ใบกว้าง
ใบกว้างที่หนึ่งจุดห้า
สัน
สันหนาที่ ห้า มิล
ด้าม
ด้ามยาวที่ หก นิ้ว
ประกบนะคะ
ครับผมเป็นด้าม full tang นะครับ
เดี๋ยวดิฉันให้ดูตรงสันตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวฉันกลัวคมมาก ฉันจับดีๆก่อน
อ่า
อ่านะ
เล่มนี้เป็นงานเกรด A นะครับเป็นงานเกรด A
เขาคัดพร้อมนะคะ
อ่า
คัดไปไหนคะ
ครับ
คัดไปสวน
ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท
เคสามห้าสามนะคะ
นะฮะเป็น เคสามห้าสาม นะครับเป็นงานที่ทำยากหน่อย
ค่ะ
ไม่หน่อยอะน้อยหน่อยเลย
เอ
พร้อม
อ
พร้อมฝักนะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นซองหนังนะหนังควายแท้ๆเลยครับ
ค่ะ
หนังควาย
ขอเวลาสักครู่นะคะ ควายดูสิคะ ควายไปทางโน้น
ควาย โอ้ก็คุย
ควายอะไรแถวนี้
เป็นหนังควายแท้ๆครับ
อืม
พร้อมซองนะครับผม
เดี๋ยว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 จะไปฆ่าควายแถวนี้ก่อนนะคะ
อ่า ก็มีเท่านี้นะครับมีสามเล่มแล้วก็รบกวนฝาก
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าช่วงนี้ถ้า อ่า
อะไรยะ
ก็ถ้าจะสั่งก็สั่งเข้ามาได้นะครับแต่ยังไม่มีงาน
รับงานสั่ง รับงานสั่งเรื่อยๆแต่ว่าทำใจหน่อยว่าขอเวลาสักเดือนครึ่งถึงสองเดือนช้าสุดนะคะ
ให้ ครับ
แล้วก็จะรีบลงมือทำให้เลยค่ะ แต่งานสั่งนี่รับเรื่อยๆนะคะไม่ได้หยุดรับงานนะคะ
รับเรื่อยๆครับ
แล้วก็หลังจากสามสี่เล่มที่เห็นเนี่ยนะคะ หลังจากบทนี้นะคะ
หมด
ก็จะพยายามไปค้นกุ มาขายเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำงานก็ต้องใช้ตังค์
ไม่ได้ทำงาน ต้องใช้ต้องใช้เงินต้องไปขนกูออกมาละมั้งสงสัย
แกค่ะ พอแล้ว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 อ่า สำหรับวันนี้นะคะ
โอเค
ขอลาไปก่อนค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่แน่ๆที่สำคัญนะกดโทรมาก่อนครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับหลังจบคลิปนะครับครับผมสวัสดีครับ
อ่ะ ที่สำคัญค่ะ